สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้ยายฉิมอินดี้นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ ช่องทาง YouTube นะคะ ซึ่งยายฉิมกำลัง หัดเรียนรู้นะคะ ที่จะทำ YouTube นะคะ ซึ่งมีช่อง ติดตามกันได้นะคะ ที่ช่องของยายฉิมอินดี้นะคะ วันนี้ ที่ยายฉิมเดี๋ยวบอกเล่าก่อนเนาะว่าทำไมถึงคิดอยากจะทำ YouTube นะคะ เนื่องจากพี่สาวเนี่ย มาพี่สาวคนสวยเนาะพี่แอนนะคะ มาแนะนำว่าเห็นเขาทำยูทูบเบอร์กันนะคะ ยายฉิมก็เลยค้นหาข้อมูลด้วยตัวเองนะคะ เรียนรู้นะคะ ก็เดี๋ยวลองศึกษาค่อยๆทำไปนะคะ สิ่งที่คิดจะทำนะคะ ในการทำ YouTube นะคะ ที่ทุกคนจะติดตามกันได้ก็คือยายฉิมจะพูดถึงเรื่องการเพาะเห็ดนะคะยายฉิมอินดี้เนี่ยก็คือต้องเป็นเรื่องของการเพาะเห็ดนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวการประกอบอาชีพต่างๆนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงถึงการท่องเที่ยววิถีชุมชนนะคะ หรืออาจจะมี มุมศิลปะเล็กๆนะคะ ที่ทำเกี่ยวกับการประกอบอาชีพของเรานะคะ ทุกคนก็ ฝากติดตามกันนะคะ ตอนแรกก็อาจจะมีอะไรที่มัน ติดขัดนะคะ เพราะว่าทำไม่เป็นกะว่าจะทำเองเลยนะคะ เรียนรู้ไปเดี๋ยวโหลดโปรแกรมตัดต่อวิดีโอมาเล่นดูนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามกันนะคะ วันนี้มาพูดเข้าเรื่องนะคะ วันนี้ยายฉิมอินดี้นะคะ ในการ ทำก้อนเห็ดจากฟางข้าวนะคะ ซึ่งฟางข้าวเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีอยู่ในพื้นที่เราเยอะนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะสถานการณ์โควิด หรือช่วงก่อนหน้านี้นะคะยายฉิมก็ประสบปัญหานะคะ เรื่องทุนนะคะ จะเริ่มสั่งขี้เลื่อยเนี่ย24,000 25,000เนี่ยหายากนะคะ แต่ก็เลยเอาฟางเนาะก้อนละ30 บาท 40 บาทนะคะ เป็นฟางปลอดสารนะคะ ก็นำมาใช้ในการ ทำก้อนเห็ดกันนะคะ เพื่อจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ได้นะคะ สู้ๆด้วยความหวังนะคะ เจ้าหนี้ก็ตามตลอดเลยนะคะ เครียดนะคะ แต่ก็ไม่ได้นะคะ ต้องสู้นะคะ มีพ่อแม่ให้กำลังใจนะคะ อยู่ข้างหลังนะคะ ต้องทำให้พ่อแม่ภูมิใจให้ได้อ่ะเข้าเรื่องเรื่องเห็ดนะคะ วันนี้นะคะยายฉิมกำลังจะลองทดลองนะคะ ศึกษาจากข้อมูลทาง YouTube เอ้ยทาง YouTube เนี่ยแหละค่ะ ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ในการฆ่าเชื้อโรคซึ่งมี เป้าหมายเขาบอกว่ามันมีหลายวิธีในการที่เราจะเดินสู่เป้าหมายฆ่าเชื้อโรคมันก็มีหลายวิธีนะคะยายฉิมก็จะลองนะคะ พอดีว่ามี ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ แต่เนี้ยมันเป็นแค่ 3%นะคะ ก็นำมาคำนวณตามสูตร C1 V1 นะคะ ซึ่งจะลองแช่ฟางเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ เขาบอกให้แช่ 24 ชั่วโมงนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวลองดูกัน ตอนนี้ก็ตัดฟางไว้แล้วนะคะ ตัดฟางไว้แล้ว แม่บุญเตือนช่วย กับยายฉิมส่วนหนึ่งแล้วก็พี่โยนะคะ เอาเครื่องตัดหญ้าลองตัดดูนะคะ ฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาลอง แช่กันนะคะ C1 V1 C2 V2 เท่ากับ C2 V2 เนี่ยเป็นสูตรที่ยายฉิมเรียนตอนเรียนเคมีมาอยู่แล้วนะคะ ก็ได้ไม่คิดว่าจะได้นำมาใช้เนาะทุกคนนะคะ ก็คำนวณออกมาแล้วนะคะ 1 ขวดเนี้ยจะเติมน้ำอยู่ที่ 2.7 ลิตรนะคะยายฉิมก็มีนี่อุปกรณ์ นะคะ ทางวิทยาศาสตร์เลยเขาเรียกว่าบีกเกอร์นะทุกคนนะคะ บีกเกอร์อันนี้มันจะเป็นขนาด 2,000 นะคะ แต่ยายฉิมจะตวงแค่ 1,500 นะคะ 1,500 แล้วก็ ตวงไปว่าถังเนี้ยนะคะ ถังเนี้ยเราจะใส่น้ำแล้วแช่ฟางได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวค่อยๆตวงและเทไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำฟางมาแช่กันเป็นเวลา 24 ชั่วโมงนะคะ ก็ ค่อยเอาออกมาให้สะเด็ดน้ำแล้วเดี๋ยวมาบอกขั้นตอนต่อไปกันนะคะ มันจะเป็นการฆ่าเชื้อโรคการทำเห็ดก้อนเชื้อเห็ดแบบที่ไม่ต้องผ่านการนึ่งนะคะ ทุกคน มีคนทำได้นะคะ แต่คิดว่ามันก็อาจจะมีปัญหาซ่อนอยู่นะคะ ที่เราไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวลองทำดู อะไรก็ต้องทดลองด้วยการลงมือทำนะคะ ไม่ลองก็ไม่รู้นะทุกคนเนาะ ตอนนี้เป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่งานหดงานหายเนาะปกติออกไปเป็นวิทยากรบ้างอะไรบ้างรับนักท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้ก็ชะงักนะคะ ขายของก็อย่างที่บอกไปวิทยาลัยเกษตรนะคะ ตอนนี้ก็แยกร่างนะคะ งานเยอะงานเห็ดก็ต้องเดินต่อให้ได้นะคะ แล้วก็ค้าขายเราก็ยังค้าขายกันตามที่ Facebook ที่ว่าพรทองอินได้นะคะ ใครเป็นเพื่อนกันก็ติดตามกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแช่กัน นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยายฉิมลองทำก่อนนะคะเดี๋ยวลองให้ดูสักนิดนึง เปิดน้ำใส่นะคะ เดี๋ยวยายฉิม ลองคำนวณดูเนาะอันนี้ตอนนี้เรามีอยู่6ขวดจริงๆมีเยอะมากเลยนะคะ ที่ได้มาจากโครงการ ใส่ลงไป เนี่ยนะคะ 1,500 นะคะ 1,500 ml นะคะ ก็คือ 1.5 ลิตร ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็อีก 1.3 เอ้ย 1.2 นะคะ ก็เดี๋ยวยายฉิมประมาณเนาะ ประมาณ เกือบขีดกลาง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เกินบ้างนิดหน่อยคงไม่เป็นไรนะคะ นะคะ แล้วเราก็จะใส่ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ อันนี้เป็น แบบไม่เข้มข้นนะทุกคนที่เราใช้ล้างหู อะไรที่เขาใช้ในเชิงที่ทำการแพทย์นะคะ แต่ปกติเนี่ยถ้าทำจริงคงต้องใช้ที่ 50% นะคะ เมื่อก่อนยายฉิมอยู่ห้องแลบก็ใช้นะคะ ควันฉุยโดยเคยโดนละไหม้เลยนะทุกคนอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เป็นสารเคมี แต่เขาบอกว่า มันจะสลายไปนะคะ จริงๆสูตรของเขาคือ H2O2 นะคะ ก็คือเป็นน้ำ H2O นะคะ บวกกับออกซิเจน O2 นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ มันมีการสลายได้นะคะ ก็คือต้องแช่ 24 ชั่วโมง ไฮโดรเจนมอนอกไซด์ตัวนี้ก็จะหมดไปนะคะ ก็ฟางที่ใช้ก็ถือว่า ผ่านการเรียกว่ากระบวนการอินทรีย์ได้เลยนะคะ ทุกคน ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาบอกเล่าขั้นตอนอื่นกันต่อนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ